เอาราวตากผ้าไว้หน้าบ้านจะมีโรคมีภัยครอบครัวไม่เป็นสุขหรอครับไม่เกี่ยวหาอะไรกันมึงจะไม่มีสุขเพราะราวตากผ้าได้ยังไงเนี่ยมึงตอบกูสิ ขอเหตุผลหน่อย มึงเอาราวตากผ้าไปวางหน้าบ้านมันจะมีผลยังไงทำให้ชีวิตมึงลำบากเพราะอะไรอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยคนเรามันจะมีความทุกข์มันต้องมีเหตุปัจจัยของความทุกข์ คนเรามันจะลำบากมันต้องมีเหตุปัจจัยของความลำบากไม่เกี่ยวหาอะไรกับราวตากผ้าเลยถ้าราวตากผ้ามันสามารถทำให้ชีวิตมึงมีความทุกข์ได้แสดงว่าราวตากผ้ามันฉลาดกว่ามึงนะ มึงควรยกบ้านให้ราวตากผ้าอยู่แล้วมึงออกไปอยู่ที่อื่นราวตากผ้ามันเก่งไงมันบอกว่าสามารถทำให้มึงทุกข์ได้ แสดงว่าอยู่เหนือมนุษย์ราวตากผ้าเนี่ยนะ หมอดูที่ไหนมันพูดว่าเนี่ยกูอยากจะเอากระโถนตีปากหมอดูคนนั้นเหลือเกินราวตากผ้าหน้าบ้านทำให้มีความทุกข์ทำให้อยู่ลำบาก แหมอีหมอดูพวกนี้นี่นะมันน่ากระโถนตีปาก สร้างความเชื่อผิดๆสร้างความเห็นผิดสร้างความกังวลให้กับคนกูจะตากผ้าอย่างเรื่องเยอะ ตากผ้ามันก็ตากผ้าจะตากตรงไหนก็ได้แล้วแต่มึงเลยมันบ้านมึงมันไม่มีผลหาอะไรทั้งนั้นแหละ ดีหมอดูคนไหนพูดมีผลกูจะเอากระโถนตีปากเขาให้มีผลแน่ผลที่ปากมึงในจะโดนกระโถนกูเนี่ยตีปาก เนี่ยมีผลแน่ผลเพราะปากมึงนี่แหละปากไม่ดี เที่ยวเสี่ยมสอนชาวบ้านไปในทางผิด ทำให้คนมีความเห็นผิดเกิดความหวาดระแวงเกิดความกังวลเกิดความหวาดกลัว ไกราวตากผ้าอันเดียวปัญญาอ่อน